สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ด สิพาพี่น้องมาเบิ่งเฮ็ดขนมหมกเนาะจ้า พอดีมื้ออื่นเพิ่นสิมีบุญผะเหวดอยู่บ้านเนาะ แม่เพิ่นสิเฮ็ดขนมหมกเนาะจ้า ขูดบักพร้าวเฮ็ดไส้ขนมหมก
เดี๋ยวมันก็ดิ้นอยู่ดองๆอยู่
เฮ็ดแล้วจากนี้แล้วก็สิไปผัดนะจ้า ผัด เอ้ย ขั่วเนาะ ขั่วใส่น้ำตาล ขั่วใส่งาเนาะจ้า หอมๆ รอเบิ่งขั้นตอนขั่วเนาะจ้าเนาะ ขั่วจ้า บัดทีนี้ ใส่งา ใส่น้ำตาลจ้า ขั่วไปเรื่อยจนกว่าสิเปลี่ยนสีพู้นล่ะจ้า ขั่วไปเรื่อยจนกว่าสิหอม
ขั่วที่ไข่เค็ม
เริ่มเปลี่ยนสีละ สีเริ่มงามแล้ว อีกโดนบ่นี่
ว่าแล้ว
แล้วก็สิไปหยังก็ผสมแป้งนะจ๊ะ ผสมแป้ง เตรียมใบตองไว้ถ้าห่อเนาะจ๊ะ ใบตองอยู่ไสบุ ใบตองเจ้าได้ไปนี่
โอ้ กินเลย สองหน่วยหน่อย เอาลูกกลัวดิ ไม่ใส่อะไรดิ
หวานบ่เด่น
ใส่ใบตองเลยดิ หรือจะไข่หก ห้าไข่ ใส่ใบตองห่อ นึ่ง เอ้ย สิเป็นนึ่งนี่ นึ่งใส่หวดนี่ไปดิ ข้างหวดนึ่งนี่ไปดิ
แม่นี่ แม่หายลูกตี หายน้ำพริก
บ่มีน้ำพริก
เอารสดีมากินเลย
โรตี
ลองกินอีกแล้ว
ได้หลายแล้ว เฮ็ดไปวัดตอนเช้า
แม่เอาโรตีมาเหรอเนี่ย
หืม
ดีมันแม่นเฮียนแม่นเป็นไงเอ่ย ที่สูง
เดี๋ยวไปตองอย่างอัน
แม่อันเดียว
มีอีกบ่หั่น
นี่
ถ่ายเบิ่งอีกเที่ยตอนดังไฟนะจ๊ะดังไฟแล้วก็เอาข้าง เฮ็ดให้มันสุก
รถไฟมาหยังเหรอ ฮะ ซื้อน้ำบ่ได้จำปา
ใกล้สุกแล้วใช่ไหม เดี๋ยวไปแกะเบิ่งกันจ้ะ เบิ่งเห็นบ่ล่ะ แกะเบิ่งกันจ้ะว่าสุกไป
แม่หายเข็มขัด แม่หายเข็มขัดแม่หายเข็มขัด
สุกแล้วจ้าสุกแล้ว น่ากิน ขนมหมกแล้วจ้าขนมหมกขนมหมกใส่หวาน เอาบุญมื้ออื่นเช้านำกันเนาะจ้าเนาะ จ้าคันมาคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นำเด้อจ้าเด้อขนมหมกบุญผะเหวดเนาะ สวัสดีจ้า